อันนี้คือบ้านนู่นหนูมองตรงหนูบอก
ให้พ่อแม่
เออบ้านเป็นไงบ้างครับอ่าความเคลื่อนไหวของบ้าน
ตอนนี้ก็เพิ่งลงเสาเอกเสาโทไปครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ก็รอเอ่อเขาเรียกว่ารอ ทางทางเอ่อ
ช่างช่าง
ใช่ครับช่างเข้ามาจัดการให้
อืม ก็คือเป็นการเริ่มตอนนี้เริ่มเริ่มต้นแล้วใช่ไหมเออ
ถูกครับ
อันนี้ทำที่ไหนยังไงคะ
อันนี้ทำทำที่บ้านเกิดครับบ้านเกิดจริงๆเลย
อืม ก็
อืม
ที่จังหวัดอะไรนะ
คือทำ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
อันนี้บ้านหลังนี้คือมีความตั้งใจยังไงครับต้าวหยอง
ก็บ้านหลังนี้ผมก็ไม่ได้
จะให้ใคร
ให้พ่อกับแม่แต่หลังนี้ผม เอ่อตอนนั้นยังไม่ตั้งใจว่าจะสร้าง
อืม
อย่างเงี้ยแต่เป็นพ่อ เอ่อพ่อเอสนี่แหละครับคิดว่าเราสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ดีไหมอย่างเงี้ยผมก็ตอนนั้นก็คิดว่า
อืม อืม
เอ่อ เราจะสร้างดีกว่าเพราะว่าบ้านหลังเก่าอ่ะมันเป็นที่ที่ตาบอดนะครับผมเป็นที่ที่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ย
อ่
อืม
ก็กลัวแบบว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาเอาแล้วเราอยู่แล้วไม่มีที่อยู่อย่างเงี้ยครับผม
า อ่า
ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราไปสร้างตรงที่ที่มันเป็นที่เราดีกว่า
เออก็คือสร้างเป็นเป็นหลักเป็นฐานให้ให้ที่บ้านด้วยใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
เป็นน้ำพักน้ำแรงเราเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
กี่ปีคะลูกได้ขนาดนี้
สามปี
เออเท่าไหร่เท่าไหร่บอกได้ไหมจำนวนเงิน
<laughs> ก็บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่เอ่อล้านสี่ล้านห้าที่ไม่รวม
เออ
อืม
เฟอร์นิเจอร์
อันนี้คือเราตั้งงบไปประมาณนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
ไม่ built-in นะ
เออ
ใช่
พูดดัง
คิดว่ามันจะแบบเกินงบไหมต้าวหยองคิดว่ามันจะเกินงบไหมเพราะว่าบ้านแต่ละคนก็คือ
อะไรนะครับ
ๆบาน
โกยเกินไปหมด
ต้องต้องเกินแน่นอนครับแต่ก็มีเอ่อมีเผื่อบ้างแล้วก็
ปลาย อืม
ช่วงนี้ก็บ้านยังไม่เสร็จเราก็ทำงานไปด้วยครับแล้วก็เก็บเก็บไป
เออ
ก็คือมี support ไว้ประมาณสามล้านอยู่
เรื่อยๆ <laughs> ไม่ถึง
support เยอะเนาะ จริงๆ support เท่าไหร่
อืม
<laughs> ก็
limit limit เท่าไหร่
ก็สองล้านครับ
อ๋อสองล้าน
สองล้านอันนี้เงินสดล้วนเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวพูดเสียงดังให้พี่หน่อยนะคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ก็พ่อกับแม่ก็ก็ดีใจครับผมที่มีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นของตัวเองครับผม
อืม
ก็ จะอยู่สุขสบายก็จะมีความเอ่อเขาเรียกว่ามามั่นใจว่าเอ่อไม่มีใครมายุ่งกับเราหรอก
มาทำอะไรได้ได้แล้วใช่
ใช่
แต่
ไหม
แพลน
จริงๆก่อนอายุยี่สิบเนี่ยบ้านมันจะเป็นชื่อเราไม่ได้เป็นชื่อใครก่อนตอนเนี้ย
ตอนนี้เป็น
หรือว่าเป็นชื่อเราแล้ว
เป็นชื่อของของพ่อครับ
อ่าแต่ว่าพ่วงเราไปด้วยข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่า
แพลนเสร็จเท่าไหร่เสร็จตอนไหนอะคะบ้านหลังเนี้ย
อยากอยากจะอยากจะให้เสร็จมันช่วงไหนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ความเข้าใจ
ช่างบอกว่าเอ่อไม่เกินหกเดือนครับ
อ่า
แล้วแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลพอดี
อ่าก็คือ
เดือนไหนเดือนไหนคะหกเดือนเนี่ย
น่าจะ
กรกฎา
กลางปีนี้เลย
ก็ช่วงช่วงกลางปี
ใช่ใช่ครับ
ก็คือจะเร่งให้เสร็จให้ทันเนาะอยู่
ใช่ แล้วก็อย่าลืมไปขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับ
อืม
อ่ะกาฬสินธุ์นะนะ
ไม่อันอันนี้บอกแฟนๆเนาะบอกแฟนๆเออ
เออ อายุสิบแปดมีบ้านแล้ว
อ่ะแล้วพี่ขอเข้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีแบบกระแสออกมาแบบโซเชียลแหละว่าเฮ้ยเราเนี่ยมันดูมันเหมือนมีอภิสิทธิ์หรือเปล่าอะไรอยู่ในวงหรืออะไรเงี้ย
อืม
คนมันชอบเข้าไปแบบเขาเรียกว่าชาวเน็ตอะเข้าไปจับผิดอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเราโดนมาตลอดเรารู้รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ครับ อันไหน อันไหนที่แบบผิดนิดผิดหน่อย ผมก็จะโดนตลอด
อ่า
อืม
แม้กระทั่งพี่ พี่ท็อปออกไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกว่าเป็นเพราะผม เพราะว่าพ่อดู ดูแลไม่ทั่วถึงอย่างงี้ใช่ไหมครับ มันก็ เราอีกแล้วเหรอ <laughs> แล้วก็ อ่า ไม่ ไม่เป็นไรหรอก เงี้ย แต่ว่าถามว่ามีคน เอ่อ บอกว่าผมอภิสิทธิ์เยอะไหม ผมก็ใน ในส่วนตัวผม ผมก็ไม่ได้มองว่าผมเป็นลูกหัวหน้า ผมต้อง เอ่อ ใหญ่กว่าคนอื่น ผมก็ทำตัวปกติทุกอย่างเลย เล่น แต่ว่าเล่นกินอย่างงี้ ผมก็กินตามที่แดนเซอร์ทั่วไปทำกันอย่างงี้ครับผม
อืม เหมือนที่
เพราะว่าเราแบบว่าเป็นลูกหัวหน้าวงก็เลยแบบสายตาจับจ้องว่าเราทำผิดอะไรตลอดเลยเหรอเจอมาตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ เจอมาตลอด
อะไรร้ายแรงสุดสำหรับเราที่แบบว่าเอ้ยแค่นี้ก็โดนตำหน
คิดว่าเออทำ จนทำเรานอิยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
ก็เหมือนแบบ แบบเรื่องแบบพี่ท็อปออกไปนี่แหละครับผมที่พี่ท็อปก็บอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็
อ่า อืมอืม
โดน
หลายคนก็โยงไปว่าแบบ
ใช่ใช่
อืม
ว่าเหมือนแบบเออกลัวพี่ท็อปน้อยใจหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็คือไม่ได้มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรครับ
พอคอมเมนต์เข้ามาหนักๆอ่ะมันมีน้อยบ้างไหม
เออ
อืม
เพราะว่าเราอายุเราบางทีมันต้องมารับอะไร
มัน
เออ
หนักๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีครับผม แต่ผมก็ไม่ ไม่ได้ซีเรียส
อืมใครเป็นที่ปรึกษาเหรอคะเวลาเราแบบว่าเจอคอมเมนต์เจออะไรแย่ๆแล้วแบบวัยเท่านี้ก็ต้องมีคนที่ปรึกษาไง
ก็พ่อครับ
อืม
อ่า
มันก็ ก็มีบ้างครับ แต่ช่วงแรกๆอ่ะมีครับ แต่ทุก ทุก ทุกวันนี้ก็ ก็ร่าเริงกันปกติครับผม เพราะว่าช่วงนั้นเขาก็ยังอ่ะ
อืม
ยังไม่รู้จักเรา
อ่า
อืม
เราก็พยายามสนิทกับทุกคนอย่างนี้
อ่า
เหมือนตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าแบบ
ใช่ครับ
เออด้วยความเด็กอะเนาะ
เราพิสูจน์พิสูจน์ยังไงให้เออพิสูจน์ยังไงให้คนในวงแบบยอมรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พิสูจน์ยังไงเออ
ก็ผมก็อย่างผมมีของอย่างนี้ใช่ไหมครับ แฟนคลับเอามาให้ของกินของฝากนี้ คือถ้าผมเอากลับไปคนเดียวอะมันกินไม่หมดอยู่แล้ว
อ่
อ่า
ผมก็ต้องแบ่งปันให้กับทุกคน
า อ่า
บางคนบางคนไม่ได้ทิป ไม่ได้ทิปเลยก็มีผมก็เอาไปยื่นให้ใส่มือให้อย่างนี้ก็มีครับ
อืม
อืมแสดงว่าเบื้องหลังนี่คือสงครามเยอะอยู่แบบว่าคนในทีมรู้สึกว่าอยากจะแบบดักขาเราอะไรเงี้ยมีไหมมีไหมเล่าให้หน่อย
ยังไงอะ
เล่าให้หน่อยมีไหมแบบมันคนคอยกัน
ยังไง
คือแบบกันซีนเรากันซีนแบบว่าอาจจะมีแบบว่าเอ้ยพูดข่าวนี้มาพูดข่าวนี้มาเพื่อเป็นการกันซีนอะไรเงี้ยช่วงแรกๆที่มันเป็นเขาเรียกเป็นประเด็นอะ
ซีนเราอ่ะเออ เออ
อันนี้ผมไม่ไม่ไม่
ไม่รู้
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เจอใช่ไหมไม่เจอ
โอ้ยังไม่เคยเจอ
ไม่เจอใช่
เจอตะปูในรองเท้าไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ใช่วงการนางงามดูหนังหนักเลยอะ
โอเคเขาไม่มีหรอกดูหนังเยอะไปโอเค
อันนอกจากเรื่องนี้แล้วคือมีเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเสียงเพลงเราด้วยตอนนี้เราก็เป็นศิลปินเป็นนักร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมีคนบูลลี่เราเรื่องเสียงเพี้ยนเออ
เออยังมีกันอยู่ว่า
ก็มีครับแต่ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ถือกับว่าผมร้องเพลงเพราะร้องเพลงเก่ง
อ่
อ่
ผมก็
า
า
พอ พอไปได้พอแบบ เอ่อ เรียนรู้
อืม
ประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
อืม
ก็
อันนี้มีไปเรียนบ้างไหม
เออไปเรียนหรือเปล่า
เคยไปไปเรียนได้คอร์สเดียวคอร์ส
เออแต่ก็ยังฝึกกับพ่ออยู่เห็นเห็นยังมีคลิปฝึกกับพ่ออยู่ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมเออพ่อพ่อพ่อแนะนำยังไงเพิ่มเติมไหมลูก
ก็แนะนำครับบางบางคำออกออกออกเสียงไม่ชัดอย่างเงี้ยออกคำไม่ถูกเงี้ย
อ่า
คือ ทำไมไปสอนกับครูทำไมครู ทำไมครูดีทำไมครูพูดเพราะจังแล้วพอสอนกับพ่อแล้วผิดคำเดียวเองทำไมต้องดุต้อง
เออ เออ
เออแล้วแก๊งพระพี่เลี้ยงอะมีช่วยไหมแก๊งพระพี่เลี้ยงเรา
ก็อันนั้นก็พอๆกันเลย
<laughs> เออก็คือใส่ถ่ายกันไปใช่ไหม
จริงๆจริงๆเราเป็นความชอบเราไหมหรือว่าคนบังคับอีกอะไรเงี้ยว่าเออต้องร้องเพลงด้วยนะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อันนี้คือก็น่าจะเป็นบังคับด้วยแหละครับเพราะว่าผมผมไม่ชอบอยู่แล้ว
อืม
อ๋อไม่ชอบร้องเพลงเหรอ
อ๋อไม่ชอบร้อง
ไม่ไม่ครับ
อ๋อชอบเต้น
ไม่ชอบ
อืม
มากกว่า
เต้นก็ไม่ชอบ
อ่ะ
จริงๆจริงๆผมผมไม่ชอบเลยเพราะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ว่าผมผมเข้ามาเนี้ยผมโดนแม่บังคับมา
อ่
อ่
เฉย
าแต่พอทำ
าเอาจริงๆตอนนี้แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ตลอดแล้วมันรู้สึกรักไหมรักการเต้นรักการร้องเพลงไหม
ๆรัก รักมากรักแบบคือมันยังไงอ่ะมันมันติดมันมันฝังอยู่ในใจไปแล้วอะครับว่า
อืม
อืม
อ่า
เราเต้นทุกวันเราทำงานทุกวันมันรู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจที่ ตัวเองได้มี
หรือเป็นเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราต้องทำอะค่ะ
ใช่
อ่าอ่าแล้วการร้องเพลงนี้มันพัฒนาไปเยอะไหมยังคะช่วงนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเยอะแค่ไหน
พอพอ
เออ
พอโดนคนว่าเนี่ยว่าเราเสียงเพี้ยนนี้เรามันถึงขั้นไม่อยากร้องไม่อยากเป็นนักร้องไม่อยาก
อืม
มีนอยตัวเองเลยไหม
<laughs> ก็ก็มีครับ บางวันก็
อืม
ถึงเพลงตัวเองเงี้ย ถึงคิวเราร้องแล้วเราไม่อยากร้องเลย
อืม
ร้องไปก็แบบมีคนแบบไม่ชอบอย่างนี้ก็มาตำหนิเราอีกอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มีมีโดนโห่ใส่ไหมคะเวลาร้อง
โอ้อย่างเงี้ยเมีย
ช่วงแรกๆอะไรเงี้ยมันที่แบบขึ้นแรกๆเลยที่ขึ้นแรกๆ
เออแบบ
แรกๆอ่ะมี
อะไรอย่างเงี้ย
นั้นเลยไหมมีไหมแบบนั้นเลยไหม
ฮะมี มีอยู่แล้ว
เออเออเออแล้วเราทำยังไงวิธีนั้นเราเราทำยังไงคะ
<laughs> คือหน้าเราเสียเลยเสียเราก็แค่ยิ้มกลบเกลื่อนเฉย
เออ อ๋อแต่เราต้องทำให้ได้เพื่อให้แฟนคลับรู้ว่าเราพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วใช่
อ๋อ
ๆใช่ครับ
ไหม อืมอืมอืม
จริงจริงมี
ต้องต้องมีไมค์ประจำตัวของตัวเองไหมใช้ไมค์คนอื่นไม่ได้
เออ
เออของผมเป็นเป็นไมค์
ไมค์
ไมค์เขาเรียกว่าไมค์ไมค์
ไม่อ๋อไม่
อ๋อ
หู
หู
ไวเลส
แต่ไมค์อ่ะถือยังไม่มี
อ๋อไม่ไม่ถนัดไม่ถนัดเนาะจริงๆมีกระแสข่าวลือมาว่าปกติแล้วเราออกงานคอนเสิร์ตแต่ละวันเนี่ยคือจะได้แบบเขาเรียกว่าเงินเป็น
อ๋อ ไม่ถนัดใช่ไหม
รายได้
ล้านเลยเออ
อืมเป็นล้านเลย
รายเออรายได้
ได้มาลัยจากแม่แม่อะไรอย่างเงี้ย
สูงสุดอ่ะเออ
เป็นล้าน
สูง
อืม
จริงไหมคะ
สูงสุด
สูงสุดเท่าไหร่จริงหรือเปล่าหนึ่งล้านเนี่ย
ถึงจริงไหม
ก็ ล้านสี่กับล้านห้าเอง
อุ้ย
อืม
อืม
อันนี้ในช่วงวาระโอกาสอะไรไหมลูก
คืนเดียว
เป็นเนื่องในโอกาส เป็นวันเกิด
อ่
อ๋อเป็นคืนวัน
อ๋อ
า
เกิดแต่ปกติแล้วรายได้ก็คือปกติเฉลี่ยต่อแบบเวลาต่อคืนเวลาเราไปงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็บางบางที่ก็ได้ได้ไม่ถึงหมื่นก็อยู่ตกอยู่ที่ห้าหกพัน
อืม
บางที่ก็ได้อยู่สองถึงสามหมื่นก็มี
อืมมันก็คือแล้วแต่สถานการณ์
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
และพวกทริปทริปที่ได้เนี่ยค่ะเออมันต้องแบ่งไหมหรือว่าเข้าเราคนเดียว
แบ่งไหม
เข้าเราคนเดียว
อ๋อ
เพราะว่าเขาเขาให้เราอย่างเงี้ยแต่ผมก็บางทีก็
เขาให้เราเนาะ
แอบพ่อเอาตังค์ไปให้คนในวง
อ๋อ
อ๋อเหรอเพื่อการแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตรใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ไม่น่าจะ
อยากอยากให้อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนได้คนที่ไม่ได้ก็มีอย่างนี้
อืมอืม
ตอนนี้พ่อน่าจะรู้แล้วแหละเนี่ยเนี่ย
รู้แล้ว <laughs> แต่พ่อพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรพ่อก็อ่า เรามีเราก็แบ่งปันเพราะว่าคือเราเราเข้าใจคนที่ไม่มีไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีตังค์อย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราเคยมีแบบนั้นมาก่อน
อืม
เราก็เลยเอ่อเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่มี
หลายคนมองว่าพอเรามีรายได้เยอะอะมันมีช่วงหนึ่งที่ที่เหมือนหยองแบบ หลุดไปนิดนึง ติดเกมบ้างอะไรเงี้ยจริงไหมที่เขาบอกเขาบอกมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงครับ
อ๋อเหรอไปเติมเกมมาเหรอลูก
เออมันตอนนั้นมันมันรู้สึกว่าเอ้ยเราฉงนใจไหมว่ามันเราควรจะหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> บาง คือแต่ก่อนอะเงินแบงค์เดียวแค่พันเดียวมันเยอะเยอะมากสำหรับคนไม่มีตังค์เลย คือแต่พอเราเราเห็นแล้วคือเราแบบ คือเด็กอะมัน มันใฝ่ฝันว่าเอออยากได้อันนู้นอันนี้แต่พอเห็นเห็นเงินแล้วมันก็อยากอยากได้อยากซื้ออย่างนี้
อืมอืม
อืม
ครับพอเห็นปุ๊บผมก็เติมไปบางทีก็เติมไปสามพันบางทีก็หกพันอย่างนี้ก็มี
เป็นแสนก็มีใช่ไหม
เฮ้ยแสนไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
<laughs> ถ้าแสนอ่ะเราต้องสะสมแล้วแหละ
<laughs> แล้วจริงๆมีคนมาจัดระบบระเบียบบัญชีรายรับรายจ่ายเราไหมตอนนี้
จนจน
<laughs> ก็เป็นพ่อครับเป็นพ่อดูแลให้
อ๋อ อ๋อ
จริงๆตอนนี้
แต่อันนี้อันนี้เป็นเป็นส่วนตัวที่ผมบอกบอกเองว่าให้พ่อเป็นคนเก็บให้
อ่า
ผมเคยเก็บเก็บด้วยตัวเองแล้วมันเก็บไม่อยู่
อ๋อเราไปซื้อเกมมา
อ่ะพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้พี่ๆศิลปินเขาก็เริ่มมีข่าวที่แบบหน้าเวทีก็มี
อืมอืมอืม
เพราะว่าเหมือนเหมือน
ทำนู่นทำนี่เราอะไรเงี้ย
หน้าห้าง
เหมือนหยองเองก็เคยโดนโดนดึง
โอ
เออ
บ้างโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยตรงหน้า
้
เคยครับ
เวทีอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดนี้ก็ มาขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
ผมจะยื่นไปจับโทรศัพท์เขาก็จับตรงนี้ปุ๊บอีกแขนเขาก็
อ่ะ
ดึงเลย
มาจับตรงนี้เขาก็มาเขาก็จะดึงตอนนั้นผมใส่ชุดเอ่อชุดเพชรใช่ไหมครับชุดลิเกอย่างเงี้ยมันก็เอ่อ
อ่ะ
ขย
ตึง
ขยับยากอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
แล้วทีนี้ข้างหน้ามันเป็นรั้วรั้วกั้นใช่ไหมครับ
อืม
แต่ก็มีอีกคนนึงเขาอะเอาแขนพิงไว้อย่างเงี้ยแล้วผมกลัวไปกลัวไปเหยียบแขนเขาอะ
อ่
อืม
ผมก็เลย
า
เป็นจังหวะที่มันจะไปแล้วอะผมก็เลยเอาขาไป
ไปดัน
ใช่ไปดันเหล็กไว้ดีที่ที่ไปเหยียบแขนเขา
อืม
เออแต่ละคือความเจตนาเราคือเราไม่ได้ตั้ง
เออ
<laughs> ใช่ไม่ได้ตั้งใจ
ใจที่มันจะทำอย่างนั้น
หลายรอบไหมที่เราเจอแฟนคลับอะไรแบบนี้มารุมอย่างนี้เลย
ก็ หลายรอบครับบางคนก็จับ จับแบบดึงเข้ามาหาตัวเองเงี้ยแล้วก็ไม่ปล่อยอย่างเงี้ยผมก็พึ่งตาเสียเลย
อืม โอ้จริงเหรอ
จะปล่อยหรือไม่ปล่อย <laughs> แต่เราก็พูดไม่ได้
เออเออเออจริงๆเรา
ใช่
บางคน
กลัวไหมคะแบบว่าพอยิ่งมีกระแสเยอะด้วยเรากลัวไหมว่ามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ก็ก็กลัวครับแต่พอพอเราโดนดึงเราคือมันยังไงอะหน้าเสียหน้าเสียแล้วก็ใจอะมันจะสั่นแบบตุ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 บเลยอะ
อืม อืม อืมอืม จริงๆของระเบียบวาทะศิลป์มีคนดูแลไหมอย่างเช่นการ์ดแบบเนี้ยมีดูแลไหม
อันนี้ไม่มีไม่มีครับ
อืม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 
คือต้องแก้สถานการณ์หน้างานเอาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นต้องมีแบบมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไรบ้างไหม
เออ มีเพิ่มเติมไหม
อันนี้ก็จะเป็นแค่เอ่อเจ้าหน้าที่ที่มาคอยสกัดคนเอ่อ
อ่า
ตีกันหน้าเวทีอย่างนี้ครับผม
อืม